ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยค่ะ สวัสดีคนดูพันคนนะคะ ใครที่สนใจแบบอยากผ่อนเบาๆกำลังมองหารถไปขับทำงานหรือแบบไปเที่ยวอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะต้นอ้อขอแนะนำรถคันนี้เลยค่ะ พบกับต้นอ้อเช่นเคยนะคะ วันนี้ต้นอ้อจะมารีวิวรถครอบครัว 7 ที่นั่ง เป็น Avanza ปี 2013 นะคะขาวจั๊วเลย ต้นอ้อขอกระซิบบอกโปรโมชั่นพิเศษนะคะ วันนี้นะคะต้นอ้อจะมาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าต้นอ้อเลย ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ ต้นอ้อแนะนำคันนี้เลย ไปได้หมดทุกที่เลยจ้าสำหรับใครนะคะที่สนใจรถเก๋งหรือ 7 ที่นั่ง ไม่ว่าจะเป็นกระบงกระบะมีหมดค่ะลูกค้า
ยาม ฝ่าดงพงพี
ขอเพียงแค่ เอาบัตรประชาชนแค่ใบเดียว
ก้าวข้ามผ่านทิวาราตรี
แล้วก็มาที่เต็นท์รถเฮียยุทธหรือติดต่อต้นอ้อมาทางนี้เลยค่ะต้นอ้อขอย้ำนะคะลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ
มีดอกไม้สีแดงทัดหู ผิวก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง
แอเวนซ่าคันนี้ค่ะผ่อนแค่หลักพันเท่านั้นจ้า